ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่องของสมการบัญชี ต้องบอกเลยว่าสมการบัญชีเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักเลยเป็น ในการที่จะบันทึกบัญชีเนี่ยทุกคนที่เป็น สายบัญชีเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าสมการบัญชีเนี่ยคืออะไรนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องของสมการบัญชีนะคะ เราจะมานำความรู้จักกันว่าสมการบัญชีเนี่ยคืออะไร มี concept ยังไง และมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปรู้จักกับสมการบัญชีนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าองค์ประกอบของสมการบัญชีเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ สมการบัญชีเนี่ยค่ะเขาจะประกอบไปด้วย หมวดบัญชีแล้วกันนะคะ หมวดบัญชีทั้งหมดเนี่ยสามหมวดด้วยกันนะคะสามหมวดมีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งคือเราเรียกว่าสินทรัพย์หรือว่า asset นั่นเองสองหนี้สิน liability สามส่วนของเจ้าของค่ะ owner equity นะคะ สมการบัญชีจะประกอบไปด้วยสามตัวนี้นะคะ ทีนี้สามตัวนี้มาประกอบกันแล้วเป็นสมการบัญชีอย่างไรนะคะ ก็จะออกมาเป็นในรูปแบบแบบนี้เลย ก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของนะคะ เราเรียนคณิตศาสตร์มาแล้วแหละ เราก็น่าจะเข้าใจพื้นฐานของคำว่าสมการนะคะ สมการคือเรา เวลาเราคำนวณนะคะสองฝั่งมันจะต้องทำไมคะ เท่ากันนะคะ ซ้ายและขวาจะต้องเท่ากันเสมอนะคะ สมการบัญชีก็เช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งซ้ายที่เป็นฝั่งสินทรัพย์ก็จะต้องเท่ากับ ฝั่งขวาที่เป็นหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของ เช่นเช่นเดียวกันกับหลักการคณิตศาสตร์เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้งสองข้างเท่ากันเหมือนนึกภาพตาชั่งอะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นเรามีสินทรัพย์เท่าไหร่นะคะ ก็นั่นหมายความว่าเราก็จะมีส่วนของหนี้สินแล้วก็ส่วนของเจ้าของ บวกกันได้กับ สินทรัพย์เท่านั้นนะคะ ทีนี้สมการบัญชีเนี่ยมันไม่ได้เขียนได้แค่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เราสามารถเขียนได้ในหลากหลายรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเนี่ยก็คือแบบที่เราครูบอกไปเมื่อกี้ก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของถูกไหมคะ แต่ถ้าเราจะเขียนในลักษณะที่เป็นสัญสัญลักษณ์ย่อก็ได้ค่ะ เราก็จะเขียนว่า A เท่ากับ L บวก โอ อี นะคะ A ก็คือตัวของ asset นะคะ เท่ากับ liability และบวกด้วยส่วนของเจ้าของที่เรียกว่า owner equity นั่นเองนะคะ ทีนี้แล้วสมการบัญชีทำไมมันถึงมาเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายแบบนี้ ให้นักเรียนดู สมการบัญชีประกอบกับแผนภาพนะคะนักเรียนจะเห็นเลยว่าตัวของสมการบัญชีเนี่ยมันคือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของถูกไหมคะ ทีนี้คำว่าสินทรัพย์คืออะไร แน่นอนค่ะ เวลาที่เราจะเปิดกิจการอะไรสักหนึ่งกิจการเนาะ เราก็จะต้องนำสินทรัพย์ถูกไหมคะไปลงทุน ซึ่งสินทรัพย์ที่เราได้มาเนี่ยค่ะ มันก็อาจจะมาจากสองทางด้วยกัน เช่นเรามีสินทรัพย์อยู่แล้ว เจ้าของมีสินทรัพย์อยู่แล้วค่ะ กิจการมีสินทรัพย์อยู่แล้ว มีเงินสดอยู่แล้ว มีอาคารอยู่แล้ว มีรถ มีนู่นมีนี่ เขาก็นำสินทรัพย์พวกนี้มาลงทุนเลย สินทรัพย์ที่เรานำมาลงทุนตรงนี้เราเรียกมันว่าส่วนของเจ้าของ คือเป็นสินทรัพย์ของ ตัวของกิจการเองนะคะ กับส่วนที่สองเราไม่ได้มีสินทรัพย์อะค่ะ เราเลยไปกู้หนี้ยืมสินอ่ะเราเลยเรียกมันว่าหนี้สินเหมือนเราไปกู้หนี้มาค่ะ เพื่อที่จะได้มาในการลงทุนถูกไหมคะ เช่นเราอาจจะอยากลงทุนกิจการ เราไม่มีเงินสดค่ะ เราไปกู้กู้ธนาคารมาอย่างเงี้ย ส่วนที่เรากู้มาเนี่ยเราอาจจะได้เงินสดมาหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทก็จะถือว่าเป็นสินทรัพย์ของกิจการเราถูกไหมคะ ซึ่งสินทรัพย์ตัวนั้นอ่ะมันมีที่มามาจากการกู้ ซึ่งมันคือหนี้สินค่ะ นี่คือที่มาเท่ากับว่าสินทรัพย์ที่กิจการมีทั้งหมดเนี่ยมันก็มาได้สองทาง คือส่วนที่เป็น หนี้สินถูกไหมคะ กับส่วนที่เป็นส่วนของเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดกิจการสักหนึ่งกิจการ มันก็อาจจะมีส่วนที่เป็นส่วนของเจ้าของของเรา กับส่วนที่เป็นหนี้สินก็ได้นะคะ ดังนั้นจากโจทย์ค่ะนักเรียนสังเกตนะ จากโจทย์ครูแบ่งวงกลมเป็นสองข้างเห็นไหมคะ ข้างซ้ายเนี่ยคือจำนวนของสินทรัพย์ทั้งหมด กับข้างขวาเนี่ยคือหนี้สินและส่วนของเจ้าของ ถ้าเรียนดูดีๆฝั่งซ้าย สินทรัพย์มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนบาท เห็นไหมคะ เท่ากับหนี้สินกับส่วนของเจ้าของหนี้สิน ห้าหมื่น บาท และส่วนของเจ้าของ ห้าหมื่น บาท นั่นหมายความว่าเขานำสินทรัพย์มาลงทุนจากสองแหล่งทาง ก็คือแหล่งทางที่มาจากการไป กู้ก็เลยเป็นส่วนของเงินกู้ กับส่วนที่เป็นของเจ้าของกิจการอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยนำมาลงทุนนะคะ ดังนั้นเงินกู้ ห้าหมื่น บวกกับส่วนของเจ้าของอีก ห้าหมื่น ก็เลยเป็น หนึ่งแสน แค่นั้นเอง อันนี้เลยเป็นที่มาความสำคัญของคำว่าสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน โอเคไหมคะ ทีนี้ในเคสที่อันนี้ครูพูดในเคสที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีหนี้สินนะคะ เช่นเจ้าของกิจการเนี่ยเขา นำเงินของตัวเอง หรือว่านำสินทรัพย์ของตัวเองเนี่ยมาลงทุนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนี้ค่ะ เราจะบอกได้ว่าเราก็จะไม่มีหนี้สิน ส่วนของหนี้สินก็คือศูนย์ถูกไหมคะ ดังนั้นสินทรัพย์ก็จะเท่ากับส่วนของเจ้าของเลย อันนี้คือก็คือในรูปแบบที่ไม่ได้มีหนี้สินเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้จากลักษณะรูปร่างแผนภูมิ รูปภาพตรงนี้ค่ะ ที่เป็นวงกลมตรงนี้นะ ครูเอาไปเขียนเป็นลักษณะของสมการบัญชี เราก็จะได้สมการบัญชีออกมาในลักษณะแบบนี้เลย ก็คือสินทรัพย์ หนึ่งแสน บาทเท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของ นะคะ อ้าวทีนี้ สมการบัญชีสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยส่วนของเจ้าของเนี่ยค่ะ จากที่เราเรียนกันมาถูกไหมคะเราเรียนมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัย เพราะว่าเราเรียนมาเนี่ยสมการบัญชีทำไมมีสามหมวด แต่เราเรียนมาบัญชีมีทั้งหมดห้าหมวดด้วยกันถูกไหมคะห้าหมวดที่เราเรียนหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าห้าหมวดที่เราเรียนอ้าวหนึ่งเลยคือสินทรัพย์สองคือหนี้สินสามคือส่วนของเจ้าของและสี่คือรายได้และห้าคือค่าใช้จ่ายถูกไหมคะเราเรียนมามีห้าหมวดแต่ในสมการบัญชีจริงๆประกอบไปด้วยแค่สามหมวดแค่นั้นเองคือส่วนของสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของถ้าเรียนสังเกตคือส่วนที่เป็นรายได้กับค่าใช้จ่ายอะค่ะมันไม่มีนะคะทีนี้ต้องบอกว่า การที่มันไม่มีเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้โชว์อยู่ในสมการบัญชีนะคะ ก็คือมันโชว์ แต่มันโชว์ในลักษณะที่เป็นแบบว่า อืมคุณบอกอ่ะเวลาเราหารายได้และค่าใช้จ่ายอะค่ะ เราจะปิดงบมันทุกปีนะคะ เราจะคำนวณหาผลการดำเนินงาน ซึ่งผลการดำเนินงานตัวนั้นเราเรียกมันว่ากำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธินั่นเองนะคะ โดยเราหาได้จากการเอารายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งเมื่อเราได้กำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิในแต่ละปีแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะโอนเข้าไปอยู่ในกำไรสะสม และกำไรสะสมอยู่หมวดอะไรเอ่ย ส่วนของเจ้าของนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีกำไรสุทธิ สมมุตินะคะเรามีกำไรสุทธิในปีนั้น เมื่อมันโอนเข้าไปในกำไรสะสม นั่นหมายความว่ากำไรสะสมมันเพิ่มขึ้นค่ะ เมื่อกำไรสะสมมันเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนของเจ้าของก็เพิ่มขึ้นโอเคไหมแต่ถ้ากลับกันเลยเราขาดทุนสุทธินะคะเมื่อเราขาดทุนนะคะแน่นอนมันทำให้กำไรสะสมเราลบเราลดลงส่วนที่มันเป็นทุนนะคะทุนสะสมส่วนที่มันอยู่ในส่วนของเจ้าของเนี่ยมันก็จะลด นะคะกลับกันเลยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้หายไปไหนนะคะในตัวของรายได้และค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนแต่ว่ามันแฝงอยู่ในรูปแบบของ กำไรสะสมแค่นั้นเองมันแฝงอยู่ในส่วนของเจ้าของนะคะก็ให้เรียนรู้ไว้ว่าอ๋อจริงๆมันไม่ได้หายมันอยู่ในส่วนของเจ้าของแค่นั้นเองแต่ว่าอยู่ในลักษณะที่มันจะเพิ่มขึ้นลดลงเราก็ต้องดูว่าในแต่ละปีอะค่ะผลการดำเนินงานเขาเป็นยังไงเป็นกำไรหรือว่าขาดทุนแค่นั้นเองนะคะอ่ะทีนี้เรียนมาคร่าวๆนักเรียนน่าจะพอรู้แล้วแหละว่าสมการบัญชีอะค่ะมีลักษณะหน้าตายังไงใช่ไหมทีนี้เวลาเราจะไปคำนวณหานะคะแล้วเราจะไปคำนวณหาได้ยังไงนะคะอ่ะ ครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูอ่ะอ่ะเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกค่ะเป็นของกิจการ A นะเขาก็บอกว่ากิจการ A มีรายการสินทรัพย์ แล้วก็หนี้สินดังต่อไปนี้นะคะก็มีตั้งแต่อะไรเอ่ย เงินสดเงินฝากลูกหนี้นะคะรถยนต์เจ้าหนี้เงินกู้จำนองนะคะทีนี้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะเราอยากรู้ว่ากิจการเขามีสินทรัพย์เท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่มีส่วนของเจ้าของเท่าไหร่ง่ายๆเลยนะคะเราก็จะต้องนำมาวิเคราะห์ว่า ในแต่ในในสมการบัญชีถูกไหมแต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องหาให้ได้ก่อนว่าสินทรัพย์มีอยู่เท่าไหร่ล่ะหนี้สินมีอยู่เท่าไหร่และส่วนของเจ้าของมีอยู่เท่าไหร่นะคะจากโจทย์เมื่อเรานำมาวิเคราะห์อ่ะเราลองวิเคราะห์นะคะเงินสดเป็นสินทรัพย์ถูกไหมคะเงินฝากเป็นสินทรัพย์อ้าวลูกหนี้เป็นสินทรัพย์รถยนต์เป็นสินทรัพย์เจ้าหนี้เป็นหนี้สินและเงินกู้จำนองเป็นหนี้สินนะคะตรงนี้หลายๆคนอาจจะยังสับสนคำว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้อยู่นะคำว่าลูกหนี้กับเจ้าหนี้ให้เรียนลองดูนะว่าถ้านักเรียนมีลูกหนี้อะค่ะนั่นหมายความว่าเราจะได้รับเงินจากเขาในอนาคตถูกไหมคะดังนั้นมันถือเป็นสินทรัพย์นั่นเองแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้นั่นหมายความว่าเราจะต้องจ่ายตังเขาในอนาคตถูกไหมคะดังนั้นมันเลยเป็นหนี้สินแค่นั้นเองนะคะอ่ะเมื่อเราวิเคราะห์ได้แบบนี้นะคะเรามีในส่วนที่เป็นสินทรัพย์มีในส่วนที่เป็นหนี้สินนะคะ ลำดับต่อไปเราจะหาส่วนของเจ้าของได้แล้วนะคะเอาทีนี้ส่วนของเจ้าของเท่าไหร่นะคะเอามา คำนวณผลรวมก่อนนะคะเอารวมมาทีนี้ส่วนของเจ้าของเท่ากับเท่าไหร่นะคะอ่าเราก็รู้ในส่วนที่เป็นรายได้แล้ว รู้ในส่วนที่เป็นเอ้ยรู้ในส่วนที่เป็นสินทรัพย์แล้ว รู้ในส่วนที่เป็นหนี้สินแล้วนะคะเอาเราก็มาแทนค่าลงในสมการบัญชีได้เลยนะคะเอา เมื่อแทนค่าออกมาแล้วค่ะ ก็จะพบว่าส่วนของเจ้าของจะ ได้คำตอบอยู่ที่ ห้าแสน นั่นเอง นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าในส่วนของสินทรัพย์ เจ็ดแสนห้าหมื่น ค่ะ เขา มีสินทรัพย์ที่มาจากส่วนที่เป็นการ หนี้สินที่ไปกู้มา สองแสนห้าหมื่น และในส่วนที่เป็นส่วนของเจ้าของเองเนี่ย ห้าแสน นะคะ อันนี้คือในเชิงความหมายนะคะ อ้าวทีนี้นะคะ เราลองมาดูในส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นถ้าเกิดว่าเรามีสินทรัพย์กับมีส่วนของเจ้าของบ้างนะคะ แล้วไม่มีหนี้สินเราจะสามารถคำนวณหาหนี้สินได้ไหมนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เรามีสินทรัพย์เรามีส่วนของเจ้าของทำไมเราจะหาหนี้สินไม่ได้ ในเมื่อเรามีสมการบัญชีอยู่ในมือนะคะอ้าวแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะคำนวณมาเลยสินทรัพย์รวมแล้วมีอยู่เท่าไหร่นะคะ ส่วนของเจ้าของมีอยู่เท่าไหร่ เราสามารถหาหนี้สินได้ง่ายๆเลยอ้าวโดยการที่นำสินทรัพย์ไปลบกับส่วนของเจ้าของนะคะ เราก็จะได้หนี้สิน หนึ่งแสน บาทนั่นเอง นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าสินทรัพย์ หนึ่งแสน บาท มาจากส่วนที่เป็นหนี้สิน หนึ่งแสน บาท และส่วนที่เป็นของเจ้าของเขาอยู่แล้ว สองแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ สมการบัญชีนะคะ แล้วนี่พอพอจะเข้าใจกันไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็น concept เป็น pattern form ง่ายๆนะคะ ทีนี้ต้องฝากไว้ก่อนหนึ่งว่าก่อนที่เราจะคำนวณสมการบัญชีได้อะค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะต้องรู้ว่ารายการไหนอะค่ะเขาจัดเป็นสินทรัพย์ หรือว่ารายการไหนจัดเป็นหนี้สิน หรือว่ารายการใดจัดเป็นส่วนของเจ้าของนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังแยกไม่ได้เนี่ยค่ะเวลาเรานำมาคำนวณสมการบัญชีเนี่ยมันก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะคะ เราก็อาจจะได้ จำนวนเงินที่มันไม่ได้ถูกต้องจริงๆนะคะ อันนี้ก็ฝากเรียกไปทบทวนถ้าเกิดว่าใครยังไม่แม่นที่เป็นตัวของ หมวดบัญชีนะคะสำหรับเรื่องของสมการบัญชีก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ